สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อผลเลือดค่าไตดูง่ายด้วยตัวเองนะคะ มีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามเข้ามาค่ะว่าเป็นไตเสื่อมหรือยังนะคะโรคไตดูยังไง มีผลเลือดแล้วแต่ก็ดูไม่เป็นนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าคุณหมอบอกว่าเป็นโรคไตแต่ว่าอ่าไม่ได้ขอผลเลือดมาแบบนี้นะคะ ก็ระดาวันนี้อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่าสามผลเลือดค่าไตมีอะไรบ้างนะคะ ก็ดูง่ายๆเลย เดี๋ยววันนี้ระดามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไปตรวจร่างกายประจำปี หรือว่าอ่าเป็นโรคไตดูแลเบาหวานอยู่ แล้วก็ต้องมีการตรวจค่าไตแบบนี้นะคะ ก็ลองเอาผลเลือดมาดูได้ค่ะ ผลเลือดค่าไตรู้ไวนะคะ ไม่ต้องไม่ไปสู่การฟอกไตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เพื่อนๆดูผลเลือดเป็นนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ หลายท่านเลยบอกว่า อ่าคุณหมอส่วนใหญ่นะคะจะจะรู้กันตอนที่ ที่ระยะระยะสี่ระยะห้านะคะที่มาอ่าปรึกษาระดาเนาะแต่ทีนี้ อ่า เพื่อนๆที่ตรวจร่างกายประจำปีไม่ต้องรอให้มีอาการหรือหรือไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นระยะที่สี่ที่ห้านะคะเรามาดูผลเลือดให้เป็นก่อน อ่าผลเลือดค่าไตนะคะสามค่าหลักๆเลยถ้าเราไปตรวจร่างกายตัวแรกเลยค่ะ บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น ก็คือเป็นค่าของเสียตัวหนึ่งนะคะที่เกิดจากการที่ทานอาหารเฉพาะโปรตีนเข้าไปนี่แหละค่ะเมื่อโปรตีนเผาผลาญแล้วก็จะเหลือ บี ยู เอ็น บี ยู เอ็น เนี่ยเป็นเป็นแอมโมเนียก่อนนะคะแล้วก็กลายเป็นยูเรียขับออกทางไตแล้วนี่แหละค่ะแต่ถ้าไตเสื่อมแล้วเนี่ยก็จะทำให้ บี ยู เอ็น ค้างอยู่ในร่างกายไม่สามารถขับออกจากร่างกายได้นั่นเองนะคะ บี ยู เอ็น ค่ายิ่งน้อยยิ่งดีค่ะยิ่งน้อยยิ่งดีค่าปกติไม่ควรเกินยี่สิบแต่คนที่เป็นไตเสื่อมนะคะ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเลยก็มีค่ะที่ระดาเจอนะคะก็ถ้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเป็นน้ำท่วมปอดหรือว่ามีอาการบวมแล้วนะคะนี่ตัวที่สองอ่ะตัวที่สองด้านซ้ายมือนะคะครีเอตินีนหรือชื่อย่อว่า ซี อาร์ ค่านี้ก็ยิ่งน้อยยิ่งดีเหมือนกันครีเอตินีนเป็นค่าที่อ่ากล้ามเนื้อของเรานะคะสลายตัวครีเอตินีนเนี่ยออกมาคือครีเอตินีนเป็นค่าคงที่นะคะที่สลายตัวออกมาทุกวันทุกวันเขาถึงเอาค่าครีเอตินีนเนี่ยค่ะไปคำนวณเป็นค่าที่สามคือ จี เอฟ อาร์ นะคะเดี๋ยวเราจะคุยต่อไปครีเอตินีนค่าปกตินะคะของผู้หญิงเนี่ยควรจะน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ชายควรจะน้อยกว่า หนึ่งจุดสอง แต่เพื่อนๆสามารถดูในในใบตรวจเลือดได้นะคะว่าแต่ละโรงพยาบาลนี่ก็จะไม่เท่ากันแต่ละคลินิกแต่ละโรงพยาบาลก็มีแตกต่างกันบ้างก็ให้ดูที่ค่าอ้างอิงในใบตรวจเลือดได้เลยนะคะอ่าทีนี้ก็จะเอาครีเอตินีนนี่แหละค่ะ อ่าครีเอตินีนนะคะครีเอตินีนยิ่งน้อยยิ่งดีเนาะก็จะเอาครีเอตินีนนี่ไปคำนวณเป็นค่าอัตราการกรองของไตหรือว่า จี เอฟ อาร์ นะคะ จี เอฟ อาร์ ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ จี เอฟ อาร์ ยิ่งมากยิ่งดีโดยที่ ในไตระยะห้านะคะไตระยะห้าเนี่ยคือ จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แต่คุณหมอส่วนใหญ่จะคุยเรื่องฟอกไตเมื่อค่า จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าค่า จี เอฟ อาร์ แบ่งเป็นระยะไตได้อย่างไรบ้างนะคะก็จำง่ายว่า จี เอฟ อาร์ ยิ่งมากยิ่งดีนั่นเองค่ะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าได้ จี เอฟ อาร์ มาแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะดูยังไงนะคะว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่นะคะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ก็ไตนะคะไตเสื่อมเนี่ยแบ่งเป็นห้าระยะอืม อ่าไตเสื่อมแบ่งเป็นห้าระยะโดยที่โดยที่คนปกตินะคะคนปกติอ่ะค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าไตเริ่มเสื่อมแล้วไตเริ่มเสื่อมแล้วค่า จี เอฟ อาร์ ก็จะลดลงโดยที่ถ้าเป็นคนปกตินะคะคือคนเรามีความเสื่อมอยู่แล้วแหละแต่ว่าค่าความเสื่อมของตามปกติอะค่ะของคนเราก็จะอยู่ที่ปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะก็จะเริ่มเสื่อมปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะอันนี้คือปกติแต่ถ้าอยู่ๆค่าไตเสื่อมเป็นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะแสดงว่าผิดปกติแล้วอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าไตเสื่อมระยะที่หนึ่งนะคะค่า จี เอฟ อาร์ จะมากกว่า เก้าสิบ ค่ะอย่างเช่น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แบบนี้นะคะก็แต่ในระยะที่หนึ่งเนี่ยยังไม่มีอาการนะคะคุณหมอก็ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเนาะเพราะว่าไตก็ยังทำงานดีอยู่ก็จะต้องไปตรวจในส่วนของปัสสาวะร่วมด้วยว่าในปัสสาวะเนี่ยมีไข่ขาวรั่วไหมมีโปรตีนรั่วไหมนะคะว่าจะเป็นไตเสื่อมหรือยังนะเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์ปัจจุบันถ้าอาการอื่นยังปกติฉี่ยังโอเคอยู่นะคะไม่มีปัสสาวะไม่มีโปรตีนรั่วแบบนี้ก็ยังถือว่าอ่าค่าไตยังดีแล้วก็คุณหมอก็จะไม่บอกหรอกค่ะว่าไตเริ่มเสื่อมแล้วนะพอมาถึงระยะที่สองนะคะระยะที่สอง จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ค่ะ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ระยะนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าไม่มีโปรตีนรั่วนะคะคุณหมอก็ไม่บอกค่ะว่าเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายหรือยังทีนี้มาถึงระยะที่สามนี่แหละค่ะอืม ระยะที่สามนี่แหละที่คุณหมอจะบอกว่าคุณเริ่มมีภาวะไตเสื่อมแล้วโดยที่ระยะที่สามนะคะจะแบ่งเป็นสองช่วงคือ สาม เอ กับ สาม บี โดยที่ระยะ สาม เอ นะคะ จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ระยะ สาม เอ นี่จริงๆอาการก็ยังไม่มากค่ะก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็เจอด้วยการตรวจร่างกายหรือว่าตรวจติดตามค่าไตนั่นเองถ้าถ้าอยู่ๆเนี่ยไม่มีอาการใดๆนี่ก็จะไม่รู้นะคะว่าเป็นไตระยะ สาม เอ นี้มาพอถึงระยะ สาม บี นะคะ ระยะ สาม บี คือ จี เอฟ อาร์ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ระยะนี้แหละค่ะที่จะมีอาการบ่งบอกมาบ้างแล้ว เช่นปัสสาวะเป็นฟองนะคะ แต่ก็ยังไม่มากค่ะ ยังไม่มาก ส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ บางท่านถ้ามีอาการเร็วก็จะรู้เร็วว่าตัวเองเป็นไตระยะ สาม บี แล้วแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีอาการก็ยังไม่รู้อีกนั่นแหละค่ะ ทำให้ผู้ที่เข้ามาปรึกษาส่วนใหญ่นี่จะเป็นระยะสี่ระยะห้ามากกว่า เพราะว่าระยะ เพราะว่าอาการมาเยอะแล้วนะคะ พอระยะสี่นะคะ จี อาร์ อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นี่อาการก็เริ่มมาเยอะแล้ว ก็คือมีอาการบวมนะคะ บวมที่หน้าแข้ง บวมที่เท้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ปัสสาวะเป็นฟองนี่ ปัสสาวะเป็นฟองนี่เจอเยอะนะคะ ปัสสาวะเป็นฟองเจอค่อนข้างเยอะ มีอาการบวม หายใจลำบาก ทานข้าวไม่ได้นะคะ ของเสียข้าง แบบนี้ก็จะเป็นอาการของโรคไต ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังแล้ว พอมาถึงระยะที่ห้านะคะ เรียกว่าไตวายระยะสุดท้าย ก็คือ จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า แล้วล่ะค่ะ เมื่อ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า คุณหมอบางท่านก็จะเริ่มคุยเรื่องฟอกไต บางท่านก็ยังไม่คุยนะคะ บางท่านก็ให้น้อยกว่า สิบ ก่อน หรือว่าไปถึง แปด หรือบางท่านก็คือมีอาการเยอะก็ต้องฟอกไตฉุกเฉินแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งระยะไตค่ะ อย่างที่ถึงที่แจ้งนะคะว่าถ้าเป็นทางการแพทย์ปัจจุบันอ่ะ คือไตเริ่มเสื่อม ถึงแม้เราอายุยังน้อยไตเริ่มเสื่อมคุณหมอก็จะยังไม่บอกเนาะ เพราะนั้น อ่า นั้นเพื่อนๆท่านไหนที่มีผลเลือดค่าไตเอามาดูก็ก็จะดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเราจะต้องมาปรับพฤติกรรมยังไง คือถ้าเป็นไตระยะต้นๆ ก็จะฟื้นฟูเร็ว แล้วเราก็จะปรับเรื่องของการทานอาหาร ดื่มน้ำแบบนี้ค่ะ ได้เร็ว เพราะว่าในระยะต้นก็ไม่ได้อันตรายอะไร เพียงแต่เรามาปรับพฤติกรรมเนาะ ให้ให้กลับสู่ในภาวะปกติ ไตเราก็จะดีขึ้น แต่ทีนี้ถ้าผู้ป่วยนะคะ ในระยะท้ายๆเนี่ย ในผู้ป่วยที่ อ่าไม่ใช่ผู้ป่วยดิ คนปกติที่อายุเยอะนะคะ ค่าไตก็จะลดลงอยู่แล้ว แต่อย่างที่แจ้งค่ะว่ามันจะปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะนั้นก็ไงคนที่ อ่า ดูแลผู้ป่วยอยู่นะคะ ที่เป็น เอา เอาที่แน่ๆว่าถ้ามี ถ้ามีโรคประจำตัว อันนี้จะมีความเสี่ยง เช่นเบาหวาน ไขมันความดันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงที่ ที่จะเป็นไตวายเรื้อรังนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ดู อ่า อยากจะให้สังเกตดูนิดนึงนะคะว่าไตเริ่มเสื่อมหรือยัง นิรดามีตัวอย่างผลตรวจเลือดนะคะ อืม มีตัวอย่างผลตรวจเลือดให้ดูเนาะ สำหรับท่านนี้นะคะ อ่า อย่างสำหรับตัวอย่างนี้ บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สูงมากเลย เรามาดูที่ ครีเอตินีนอยู่ เก้าจุดเก้าหก นะคะ เก้าจุดเก้าหก ก็สูงเช่นกัน พอมาดูเอาครีเอตินีนไปคำนวณเป็น จี เอฟ อาร์ หรือว่า อี จี เอฟ อาร์ นะคะ คำนวณเป็นอัตราการกรองของไตก็จะอยู่ที่ ห้า จะเห็นว่าอยู่ในระยะที่ ห้า แล้ว ท่านนี้อาการก็จะเยอะเลยค่ะ ส่วนผลเลือดอื่นๆนะคะ ก็จะมีค่าเกลือแร่และธาตุอยู่ด้วย อันนี้ก็จะดีมากเลย ก็คือผู้ป่วยในระยะสี่ระยะห้าส่วนใหญ่ก็จะตรวจค่าเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะสำหรับท่านนี้มีครบเลยค่ะคือโซเดียมโพแทสเซียมนะคะฟอสฟอรัสที่จำเป็นเนาะจะเห็นว่าในไตระยะสี่ระยะห้านะคะค่าเกลือแร่ก็จะเกินอย่างเช่นท่านนี้ค่าโพแทสเซียม K บวกนะคะเกินนะคะอยู่ที่ ห้าจุดห้า แล้วก็ฟอสฟอรัสอยู่ที่ หกจุดแปด ก็เกินด้วยเช่นกันอันนี้เป็นตัวอย่างของผลตรวจเลือดนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่มีผลตรวจเลือดแล้วไม่เข้าใจนะคะคือฟังวันนี้แล้วก็ยังแบบเอ๊ะยังงงๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถส่งผลตรวจเลือดนะคะถ่ายถ่ายหน้าอ่าเนี่ยค่ะอยากให้เป็นเป็นแบบนี้แหละค่ะนะส่งใบตรวจเลือดแบบนี้แหละมาให้ระดาดูได้เลยก็คือถ้าเป็นทั้งใบเขาก็จะมีใบมีค่าอ้างอิงอยู่ด้านด้านขวาสุดนะคะอ่านี่ระดาซูมให้ดูผลตรวจเลือดจะเป็นแบบนี้ นี่คือค่าที่อ่านได้และค่าอ้างอิงจะอยู่ด้านท้ายถ่ายรูปชัดๆเลยค่ะแล้วก็ส่งมาให้ระดาช่วยดูระดาก็จะช่วยวิเคราะห์แล้วก็ช่วยแนะนำให้ได้นะคะว่าท่านควรจะปฏิบัติตัวยังไงเนาะเพื่อที่จะชะลอการฟอกไตไม่ให้ไปสู่การฟอกไตหรือว่าขยับค่าไตขึ้นนั่นเองค่ะง่ายๆเลยค่ะมีผลเลือดอยู่ในมือนะคะถ่ายรูปมาชัดๆแล้วก็ส่งมาให้ระดานะคะเดี๋ยวตอนท้ายระดาขึ้นอ่า ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย ระดาเดี๋ยวระดาขึ้นให้เลยก็สามารถส่งแอดไลน์นะคะแล้วก็ส่งรูปภาพมานะคะทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราอยากจะให้ดูในกรณีที่เพื่อนๆที่ไปตรวจร่างกายประจำปีแล้วไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ แล้วไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ ก็คือจะได้แค่ครีเอตินีนกับ บี ยู เอ็น เนาะอันนี้เป็นผลตรวจเลือดของระดาเอง อ่าก็จะมี บี ยู เอ็น นะคะมี บี ยู เอ็น อยู่ตรงอ่าสอง สองบรรทัดสุดท้ายนะคะก็คือ บี ยู เอ็น น่ะคือค่าปีล่าสุดก็คือเก้านะคะ ครีเอตินินอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ก็ยังปกติอยู่ทีนี้มีสองค่าอ้าวระดาทำไงเลยเนี่ยคุณหมอไม่ได้คำนวณมาให้นะคะก็เข้าสูตรแล้วค่ะนี้เพื่อนๆดูนะคะว่าครีเอตินีน ศูนย์จุดเจ็ดหก นะคะก็เอาครีเอตินีนนี่แหละค่ะมาเข้าสูตรเลยอืม มาเข้าสูตรก็คือต้องสูตรในการคำนวณคือต้องมีอายุนะคะอายุเพศแล้วก็ค่าครีเอตินีนเวลาก็จะมาใส่สูตรนะคะแล้วก็ค่าก็จะออกมา อย่างของระดานะคะอายุสี่สิบห้าเนาะอ่าเพศหญิงครีเอตินีน ศูนย์จุดเจ็ดหก นะคะเพราะฉะนั้น จี เอฟ อาร์ ที่ได้คือ เก้าสิบห้า แบบนี้ค่ะนะเก้าสิบห้า ระดาก็คือถือว่าไม่ใช่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะอยู่ที่เก้าสิบห้าแต่ผล ในปัสสาวะไม่มีโปรตีนรั่วแบบนี้นะคะก็ยังถือว่าปกติค่ะแต่ว่าคือพอเก้าสิบห้าแล้วเรายังอายุสี่สิบห้าอยู่เนาะแต่ว่าพอคุณแม่ไปตรวจนะคะคุณน้าไปตรวจค่าอยู่ที่ร้อยนึงนะคะก็เลยเอ้ยทำไมเราถึงทำไมเราถึงค่าน้อยกว่าก็เลยมาดูว่าการดื่มน้ำของระดาน้อยค่ะตอนนี้ก็พยายามดื่มน้ำให้มากขึ้นนั่นเองนะคะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่มีผลตรวจเลือดอยู่มีแค่สองค่าคือครีเอตินีนกับ บี ยู เอ็น อยากรู้ว่าค่าอัตราการ ค่าอัตราการกรองของไตหรือ จี เอฟ อาร์ ที่เท่าไหร่ส่งผลตรวจเลือดมาได้เลยนะคะระดาคำนวณแล้วก็จะส่งกลับไปให้เพื่อนๆนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าผลตรวจเลือดเป็นยังไงบ้างแล้วก็ แล้วก็ท่านจะดูแลตัวเองได้อย่างไรนะคะอ่า ไลน์ ไอ ดี ของรดาอยู่ที่ตรงนี้เลย นะคะเราหรือว่าท่านที่สะดวกนะคะ สามารถยิง คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้ นะยิง คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย รดา นะคะรดายินดีตอบคำถามแล้วก็แนะนำนะคะว่าจากผลเลือดของท่านที่ได้เนี่ยก็คือท่านจะควรดูแลตัวเองยังไง เพราะว่าคุณหมอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไตระยะสี่ไตระยะห้าแต่คุณหมอก็อาจจะไม่มีเวลาคุยรายละเอียดเยอะเนาะรดาสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่ารดามีการไปศึกษานะคะ เข้าคอร์สต่างๆสำหรับการดูแลผู้ป่วยโรคไตมานะคะ ก็สามารถที่แนะนำเพื่อนๆได้ว่าควรจะดูแลหรือว่าฟื้นฟูไตได้อย่างไรนะคะ ยังไงก็ แคปหน้าจอนะคะ หรือยิง คิว อาร์ Code ตรงนี้ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย รดานะคะ และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ให้รดาดูแลอยู่ ส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไตระยะสี่ระยะห้า แล้วคือทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลอยู่ เพราะว่า เขาเรียกว่าไม่มีเวลาที่ที่จะรอสำหรับว่ายืดเวลาการฟอกไตอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอจะให้ฟอกไตและทำยังไงดีนะคะรดาก็มีแนะนำแนะนำในส่วนของ สารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทไปนะคะ ก็จะทานอูมิสองฮาร์ทหนึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆหลายท่านเลยดีดีขึ้นดีขึ้นได้อย่างอย่างชัดเจนนะคะ ยังไงก็ดาฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่คุมอาหารแล้วนะคะ คุมอาหารแล้วแต่ค่าไตยังไม่ดีขึ้นนะคะ คุมอาหารแล้วค่าไตยังไม่ดีขึ้น อยากที่จะฟื้นฟูไตของตัวเอง ก็ติดต่อรดามาได้เลยนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะว่า ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย รดาค่ะรดายินดีตอบคำถามแล้วก็แนะนำเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไปสู่การฟอกไตนั่นเองเนาะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถที่จะยิง คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ผลเลือดค่าไตเนาะ เพื่อนๆก็เห็นว่าไม่ยากเลยนะคะ ถ้าจะดูเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า อ่า หลายๆท่านอาจจะมีค่าที่ไม่ไม่ครบนะคะ ที่ได้มาโดยเฉพาะ อ่า ถ้าเปิดเป็น ตาม อ่า โรคในต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ นะคะ ก็ส่งผลเลือดมาถ่ายชัดๆเลย แล้วก็ส่งให้รดาตามที่อยู่ อ่า ตาม คิว อาร์ Code นี้นะคะ ในส่วนของ ไลน์ ไอ ดี แอท เจล บาย รดา ค่ะ ยังไงเจอกันไลฟ์หน้านะคะรดาจะมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลไต เกี่ยวกับการดูแลตัวเองมาฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆ ถ้ามีคำถามก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะรดาจะมาตอบคำถามเพื่อนๆทุกคำถามเลยค่ะ ไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ